ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับตลับเมตรของ DeWalt นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จับแวบแรกแล้วผมรู้สึกชอบเลย เพราะว่ามันเป็น ตัวหนึ่งที่เขาดีไซน์มาได้แบบโดนใจคนใช้งานนะบางคนอาจจะบอกว่าแค่นี้นะ มันไม่แค่นี้นะครับสำหรับคนที่ได้จับได้ลองสัมผัสจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน ปกติเนี่ยตลับเมตรเนี่ยเขาก็มีล็อกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะเป็นมีล็อกตรงนี้เป็น basic อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็บางตัวจะมีตัวปลดล็อกหรือตัวล็อกตรงเนี้ยที่เป็นปุ่มกดนะมันจะเป็นตัวที่เอาไว้หนีบตัวตลับเมตรนี่แหละนะครับหนีบได้นะใช้วิธีการกดเอานะเพื่อหนีบ แต่ตัวนี้เขาไม่มีอะไรเลย ช่วงที่ตลับเมตรมันอยู่เนี่ยเห็นไหมครับเขาเว้นว่างอย่างนี้ไปเลยนะครับ แล้วใช้นิ้วเรานี่แหละนะครับ ในการ หยุด หรือจะปล่อยใช้นิ้วเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสัมผัสนะครับ มันยังไงดี มันให้ feel ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ควบคุมได้ง่ายกว่านะกับการที่มันมีพลาสติกตัวชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้กดไปกดมาอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ มันคือซีรีส์ Atomic Compact Series ของทาง DeWalt นะครับ ชื่อรุ่นของมันก็คือ DWHT 38112 ข้างหลังคลิปนะครับเป็นโลหะนะแล้วก็เป็น สีดำด้วยเท่เข้าไปอีกนะครับดีไซน์เขาก็ไม่ได้ใหญ่โตแล้วสำหรับตลับเมตร 5 เมตรนะแล้วก็มียางตรงนี้นะครับกันกระแทกนะทั้งหัวทั้งท้ายนะครับรวมถึงการ grip นะครับการจับเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเข้าที่เข้าทางนะตรงนี้ก็จะเหมาะกับตรงเนี้ยนิ้วนางนิ้วกลางเนี่ยแล้วแต่นะครับเราจะเลือกใช้นี่คือขนาด 5 เมตรนะครับ ส่วนชิ้นนี้นะครับคือขนาด 8 เมตรเนี่ยดูไซส์ก็ไม่ใหญ่กว่ากันมากเลยเห็นไหมครับเพิ่มมาอีกตั้ง 3 เมตรเขาโฆษณาบอกว่าตัวนี้นะครับเล็กกว่าเดิมเนี่ย 20% นะสามารถนะดึงตัวเทปเนี่ยนะครับให้มันยังยืดได้โดยที่มันไม่ได้หักพับลงไปเนี่ยนะครับได้ถึง 3.9 เมตรนะครับซึ่งผมลองละใน short video นะครับผมโพสต์ไปนานแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ได้มานานแล้วนะครับ ใน short video เนี่ยผมก็ลองทำให้ดูแล้วนะครับมันยืดได้จริงๆนะครับนะแต่มันไม่ถึงหรอกนะไม่ถึงหรอกอันนี้คือในกรณีที่แบบว่าคุณต้องตั้งใจจริงๆที่จะทำให้มันถึง 3.9 เมตร คือตั้งใจแบบ ค่อยๆประณีตซึ่งในความเป็นจริงเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับเราไม่มานั่งละเมียดแบบค่อยๆดึงให้มันได้ 3.9 ไม่มีทางพูดกันตามตรงนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย3 เมตรได้แน่นอนแต่ถ้าหลังจากนั้นคุณต้องค่อยๆละเพื่อให้มันถึง 3.9 นะครับคือมันเป็นตัวเลขในอุดมคติประมาณนั้นนะครับซึ่งจริงๆเวลาเราใช้เนี่ย3เมตรกำลังดีครับกำลังดีแบบว่าไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปแบบประณีตประจงในการดึงนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือตัว 8 เมตรนะครับซึ่ง ผมกำลังคิดอยู่ว่าตัว 8 เมตรเนี่ยผมอาจจะนะมีกิจกรรมมาแจกตอนสิ้นปีนะครับเดี๋ยวดูอีกก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะเห็นไหมอันนี้ทาง DeWalt สนับสนุนมานะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะสักหน่อยดีไหมอะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวสิ้นปีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอาจจะเป็นสิ้นปีต้นปีอะไรเงี้ยต้องดูตารางคิวของการลงคลิปด้วยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆนะรอดูแล้วกันนะหรืออาจจะไปอยู่ในฟุ่มเฟือยแฟร์ครั้งที่3หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับค่อยว่ากันนะครับนี่คือตัว 8 เมตรนะครับนะก็เลยยังไม่แกะแล้วกันนะครับเก็บไว้เผื่อร่วมสนุกกับทุกคนนะครับทีนี้มาดูนอกจากตัวภายนอกนะครับจุดเด่นของมันคือตรงนี้ถูกไหมเนี่ยตรงนี้นะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าช่างหลายคนชอบมากนะผมลองให้หลายๆคนดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพูดคำนี้ ว่าคือมันง่ายๆเลยนะจบปัญหานี้ได้แบบง่ายๆมากๆนะครับนะก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือตัวล็อกตัวนี้นะครับถ้าเกิดเป็นผมให้ดูตัวนี้นะตัวนี้คือตัวเก่าของผมนะ DeWalt นะครับสมมติดึงมาใช่ไหมเวลาล็อก เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้กึกอย่างนี้ แล้วแข็งนะครับเนี่ย ปึ๊บเห็นไหมมันจะมีอีกแก๊กหนึ่งแต่มันก็ล็อกดีนะคือมันล็อกแน่นเลยแล้วเวลาดึงก็ ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะครับแต่ล็อกดีส่วนตัวนี้ดูนะครับเวลาดึงมาปุ๊บเวลาล็อก แค่นี้เองคือมัน smooth ลงมาเลยนะครับมัน smooth แล้วมันมีลักษณะเป็นโค้งนะครับลงมาเลยนะครับเวลาดึงกลับก็ง่ายๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีติ่งๆแบบว่าโค้งขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ดันง่ายดึงกลับก็ง่ายนะครับ อันนี้มันจะดูเรียบๆหน่อยเห็นไหมครับนะเนี่ย ปึ๊บง่ายๆชอบอันนี้ชอบเบาเบามือดีตัวหัวนี้นะครับตัวปลายนี้นะครับก็ทั่วไปนะไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับเกี่ยวได้วางได้อะไรก็ว่าไปตัวข้างในนะครับตัวเลขข้างในนะครับตัวเซนติเมตรจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวนิ้วจะอยู่ด้านบนเป็นลักษณะคือเป็นสีด้านนะครับคือไม่ได้เคลือบเงานะครับเป็นแบบเคลือบด้านนะครับมันจะเป็นกึ่งเงานิดหน่อยนะครับซึ่งมองง่ายกว่านะอ่ะผมให้ดูของนี้ก็ได้ Stanley Fat Max ตัวนี้นะครับ เนี่ยพอเงาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะเงาไปแล้วเวลาเรามองพวกขีดพวกนี้เนี่ยมันจะลำบากเวลาเราทำใน shop อย่างผมทำใน shop ผมต้องการแสงเยอะๆนะเพื่อให้มองอะไรง่ายๆแต่พอแสงเยอะปุ๊บมันสะท้อนครับผมจะต้องมานั่งเพ่งนะยิ่งผมแก่แล้วด้วยเนี่ยผมดูใกล้ๆก็ไม่ได้ดูไกลๆก็มองไม่เห็นเพราะว่าเส้นมันเล็กถูกไหมครับกลายเป็นปัญหาผมมากเลยสำหรับตลับเมตรเงาๆเนี่ยนะครับ แต่ตัวนี้เห็นไหมครับถึงมันจะมีเงาเกิดขึ้นแต่ว่ามันจะเป็นเงาแบบด้านๆนะครับแบบไม่ได้สะท้อนตาเรามากนะครับซึ่งมันจะมองง่ายกว่านะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการแบบเดี๋ยวยืดเดี๋ยวดึงเดี๋ยวหดเดี๋ยวดึงเดี๋ยวหดอย่างเงี้ยนิ้วนี่คือดีที่สุดใช้งานได้ง่ายแล้วก็ดีที่สุดแบบนี้ นะครับแล้วเวลามันดีดกลับเนี่ยนะครับมันก็ไม่กระแทกนิ้วเรา นะครับ คือมันเป็นมิตรกับผู้ใช้ค่อนข้างมากนะครับ คนจะมองว่าดีไซน์มันง่ายๆแค่นี้เอง แต่มันแก้ปัญหาได้ดีมากๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว Dewalt Atomic Series ตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะในการทำงานไม่ว่าจะเป็น diy หรืองานช่างต่างๆนะครับ แล้วก็ราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ เห็นอย่างนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแค่ 300 310 บาทเท่านั้นเองด้วยเทคโนโลยีง่ายๆนะครับเขาก็ไม่ต้องคิดราคาแพงนะครับหนึ่งได้ความเล็กนะครับ มีการกระแทกนะครับ ดีไซน์สวย ตัวล็อกอันนี้ก็ล็อกง่ายนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือก็ชัดเจน แล้วก็เป็นแบบกึ่งเงากึ่งด้านแบบนี้นะครับ ดูง่ายชัดเจนนะครับเนี่ยล็อกปุ๊บเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์เนี่ยไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงๆนะสำหรับไอตัว option ตรงนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเยี่ยมนะขอบคุณ DeWalt ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย